โอเคนะผมตอนนี้เราก็อยู่กับเว็บ ไอ ดี เอฟ เอฟ Shop นะครับผมก็วันนี้ผมจะมาสุ่มเว็บนี้นะครับผมจะมาสุ่มท่าปักธงนะครับผม ผมจะมาด้วยงบแค่ร้อยเครดิตเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าเว็บนี้นะครับ การันตีนะครับเพราะว่าทุกช่องไม่มีช่องว่างเลยนะครับสุ่มยังไงก็ได้กดสมัครสมาชิกไปเลยนะครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับใครที่เติมเงินไม่เป็นนะครับก็กดไปที่เติมเงินนะครับเห็นไหมครับอยู่ด้านบนนะครับกดไปแล้วก็กดคำว่าเติมเงินนะครับ ใครเติมไม่เป็นก็ดูวิธีการใช้งานนะครับนี่กดเข้าไปนะครับตรงสีเหลืองๆเห็นไหมนั่นแหละแล้วก็เลื่อนลงมานะครับแล้วเราก็คัดลอกลิงก์จากที่เราเติมจาก True Wallet นะครับแล้วก็มาวางไว้ตรงลิงก์สองของขวัญตรงนี้นะครับแล้วก็รอเครดิตเข้านะครับ ประมาณนี้แต่ว่าผมเติมมาแล้วนะครับผมจะไปเข้าหน้าเว็บให้ดูนะครับว่าผมจะสุ่มให้ดูด้วยโอเคเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนอยู่หน้าเว็บเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่หน้าเว็บนะครับต้อนรับการกลับมาเติมเงินและสุ่ม ไอ ดี ง่ายกว่าเดิมนะครับนี่เขียนหน้าเว็บเลยเนาะ ก็วันนี้ผมจะมาสุ่มเว็บนี้แหละเนาะ แบบเห็นคนดังสุ่มหลายคนละอยากจะลองบ้างเห็นไหมผมมีร้อยเครดิตนะครับ โอเควันนี้เราจะมาล่าปักธงนะครับผมนี่ถ้าปักธงนะครับ สุ่มใช้เก้าสิบเก้าเครดิตนะครับเห็นไหมทุกคนสังเกตดูดีๆ ไม่มีช่องว่างเลยนะครับ มีท่าปักธงหมดเลยนะครับสุ่มยังไงก็ได้นะครับ แต่มันมีเซิร์ฟนอกและก็เซิร์ฟไทยนะครับผมอันนี้ก็ต้อง ดูนะครับไม่เป็นไรครับผมสุ่มไปเลยนะครับยังไงเราก็ได้อยู่แล้ว ได้เซิร์ฟนอกว่ะทุกคนโอ้โหถ้าได้เซิร์ฟไทยนี่โอ้แบบแอคจัดๆอะผมอะ แต่ว่าเขียนรหัสบอกข้างล่างเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองเข้าดูนะครับว่าเข้าได้จริงหรือเปล่า ว่าเป็นเซิร์ฟนอกหรือเซิร์ฟไทยเดี๋ยวผมจะเข้าดูนะครับน่าจะเป็นเซิร์ฟนอกแหละเขาเขียนบอกขนาดนั้นละโอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนเข้ารหัสเสร็จเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ปักธงเซิร์ฟนอกมาแล้วนะครับแถมมีชุดคอบบ้าอย่างเท่เลยครับทุกคนดูดิเห็นไหม อย่างเท่ครับทุกคนก็ ก็คุ้มอยู่นะแบบ เก้าสิบเก้าบาทเองอะ ก็คือได้ถ้าปักธงมาเล่นเอามาใช้กันนะครับผมก็ประมาณนี้แหละครับก็ใครที่อยากจะตามไปสุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับหรือไม่ก็ตรง ตรงความคิดเห็นนะครับตรงเอ่อตรงนั้นแหละ ตรงคำบรรยายนะครับผมก็สามารถตามไปสุ่มกันได้นะครับสำหรับเว็บ ไอ ดี เอฟ เอฟ Shop นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ ซี วาย ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ใครอยากให้ผมไปสุ่มเว็บไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ
Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come, come and fly away with me. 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 Come, come and fly away with me. Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through.
We're climbing, we're soaring, a thousand views. Somewhere by the emerald sea, where the moon and water meet. Somewhere close to harmony, when the world is sound asleep. Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us to fly away. Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views. Come and fly away, come and come and fly away, come and fly away with me. Come and fly away, come and come and fly away, come and fly away with me. Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us to fly away. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come, come and fly away with me. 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 Come, come and fly away with me. Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me.
We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.
I'm the leader of the pack.